สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับวายวายค่ะ ในช่องวายวายสาวสวยนะคะ ลมแฮงแฮงค่ะ ลมแรงนะคะ เหมือนจะเข้าสู่หน้าหนาว ไม่เหมือนละค่ะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวที่มีฝนตกนะคะ มื้อคืนฝนตกค่ะ ลมดีดี เบิ่งสิคะทุกคน อันนี้ป่ายูคานางนะคะนี่ ออกมานาตรงนี้ค่ะนะคะ นาตรงนี้เกี่ยวเองนะคะทุกคน ตรงนี้เกี่ยวเองนะ แต่อีกนาหนึ่งนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ นาตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นใช้รถเกี่ยวนะคะ แต่ตรงนี้มันมีแค่นี้ค่ะ มันมีแค่ตรงนี้นะ แล้วก็มีอยู่นาเดียวนะคะ แบบอยู่ผู้เดียวนะคะ เขาก็สิบ่มานะคะ เพราะมันมีแค่นี้นะคะ ไร่เดียวหนึ่งนะคะทุกคน ก็ตรงนี้เกี่ยวเอง แล้วก็สิตีเอานะคะ ตีเอาค่ะ บรรยากาศอยู่นาของนางนะคะ อุ้ย ลมแฮงคักค่ะ แรงมากเลยนะ น่านอนเนาะ ดูค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ปกติเข้าฝั่งทางเถียงทางนู้นนะคะ มันเข้าได้สองทางค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ฟอนข้าวค่ะ นี่นะคะ ก็จะตีเอานะคะ เพราะว่าอยู่แถวนี้นะคะ บ่มีรถสีแล้วค่ะ เขาจะใช้รถเกี่ยวนะคะ อุ้ย น้ำก็ดำๆ ค่ะทุกคน น้ำมันเริ่มลดแล้วนะคะ บ่ได้ออกมาดนคือกันค่ะตรงนี้นะคะ น้ำดำปิ๊ดปี๋เลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ใสเนาะ แม่ของนางก็มัดข้าวอยู่ตรงพุ้นนะคะ อยู่ตรงพุ้นค่ะ มัดเองนะคะ น้ำดำมาก นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้โฮ บ่มีเมฆเลยนะคะ มื้อนี้แดดค่ะ แดดมากเลยนะ นี่ค่ะ ตะวันอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งตะวันออกค่ะ ฝั่งตะวันตกก็จะอยู่ฝั่งทางนี้นะคะทุกคน โอ้ อยากเล่นน้ำแท้ค่ะ อยากเล่นน้ำค่ะ นี่นะ นั่นเด้ค่ะ เพิ่นมัดค่ะ นางเฮ็ดบ่เป็นนะคะ เฮ็ดบ่เป็นค่ะ วิธีการ อุ้ย ลมแฮงคัก อู้ย เย็น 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 หนาว บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวค่ะ ดูนะคะ วิธีนะคะ เฮ็ดเองนะคะ เพราะว่าพ่อบ่อยู่ค่ะ พ่อเสียไปแล้วนะคะ ก็ต้องทำเองนะคะทุกคน แม่ก็เฮ็ดเองเลยค่ะ ตรงนี้มันก็หญ้าหลายหลายนะคะนี่ ข้าวนะคะเนี่ย ป่าข้าวนะคะ แต่มีแต่หญ้าค่ะ ตรงนี้มันเป็นเหมือน มันเป็นหนองนะคะทุกคน ฝนตกมามันก็จะเป็นแบบเป็นหนองนะคะ เป็นแอ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เลยเอาไว้เฮ็ดนานะคะ ปกตินะคะ ตรงนี้นี่ ตรงป่ายูคาตรงนี้เป็นนานะคะ เป็นนาค่ะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันอยู่เทิงบกคักอะค่ะทุกคน มันเป็นเหมือนไฮ่น่ะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดนาก็เลยปลูกยูคาค่ะ แต่ตรงนี้มันเป็นหนอง ฝนตกมามันก็สิเป็นแอ่งตรงนี้นะคะ ก็เลยต้องเฮ็ดนาตรงนี้ค่ะ เพิ่นก็มาเฮ็ดนะคะ เดี๋ยวก็สิไปตีค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ นางก็ถ่ายอยู่นะคะ ตอนตีข้าวนะคะ ตอนตีข้าวตีอยู่มุมนู้นนะคะ ตีอยู่มุมนู้นค่ะ ตรงมุมนู้นแหละนะคะ คลิปเก่ามีอยู่นะคะ โอ้ ใส่ตีนนำค่ะ เอา ใส่ตีนนำนะคะ ใช้ตีนด้วยนะ ทั้งมือทั้งตีนเลยค่ะ โอ้ย ลมแรงดีค่ะ อันนี้ต้นหยังคะ ต้นดูค่ะ ต้นดูนะคะ ต้นประดู่นะคะ ก็เว้าทั้งอีสาน เว้าทั้งไทยล่ะค่ะ อันนี้ต้นหญ้า ต้นดอกขี้กากนะคะทุกคน นางเคยมาถ่ายอยู่ปีที่แล้วนะคะ ดอกขี้กากมันกำลังเกิดค่ะ นะคะ นี่มันเกิดแล้ว และเห็นบ่คะต้นน้อยๆนี่ค่ะ ดอกขี้กาก ดอกสีเหลืองๆอะค่ะทุกคน ปีที่แล้วนางมาถ่ายอยู่ เพราะว่ามันจะใหญ่ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมานะคะ ใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเต็มหนองตรงนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนางจะมาถ่ายให้เบิ่งตอนที่ว่าเขาออกดอกหลายๆนะคะ ดอกเขาสีเหลืองเต็มตรงนี้เลยนะคะ มีคลิปค่ะของปีที่แล้วนะคะ ดอกสวยงามมากเลยนะคะ นางมาตอน 9 โมงนะคะ ปีที่แล้วมาตอน 9 โมงค่ะ แต่ดอกเขาบานตอนใดคะ ดอกเขาบานตอน 11 โมงค่ะ นางมานั่งรออยู่ 2 ชั่วโมงนะคะ ปีที่แล้ว ตรงนี้แหละนะคะ ลมแรง ลมดี อุ๊ย หนาวคักแท้วะ มันคือหนาวแท้คะ พู้นค่ะ เอียง นี่เด้อค่ะ ฟ้อนข้าวค่ะ ข้าวนะคะ นี่นะ นางก็บ่ฮู้นะคะว่าข้าวอิหยังค่ะ แต่ว่าเบิ่งจากเม็ดแล้วน่าจะเป็นข้าวมะลินะคะ น่าจะเป็นข้าวมะลิค่ะ อุ๊ย ยังเละๆอยู่นะคะทุกคน ดิน เนี่ย ตรงนี้มีน้ำค่ะ ฝนตกมันก็เลย ฝนตกนะคะ มื้อคืนก็ฝนตกค่ะ เห็นบ่คะ น้ำขังนะคะ นี่ทุกคน นี่เห็นไหมคะ ยังมีน้ำอยู่ เห็นไหมคะ นี่มีน้ำ อุ๊ย น้ำเต็มเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ทุกคน มันอยู่ตรงกลางหนองอะค่ะ มีน้ำนะคะ ตากข้าวไว้บ้านค่ะ ที่ใส่รถเกี่ยวน่ะนะคะ ตากไว้บ้าน เมื่อคืนฝนตกแฮงมากเลยค่ะ นะคะ ข้าวมันก็ต้องซุ่มบ้างนะคะ เพราะว่าตากอยู่กลางเดิ่น แล้วก็เอาผ้ายางค่ะ เอาผ้ายางปิดไว้นะคะ แต่ว่ามันก็ซุ่มนะคะทุกคน เพราะว่ามันตกหนักมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้ สังเกตเบิ่งค่ะ มันลมแรงขนาดไหนดูต้นไม้สิคะ อยู่จังหวัดสระแก้วค่ะ หนาวแล้วนะคะ ทั้งหนาวทั้งฝนค่ะ แล้วก็ทั้งแดดตอนนี้ ในวันหนึ่งมี3ฤดูเลยนะคะ ให้ดูค่ะบรรยากาศเนาะ ว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ ต้นดู หลายต้นค่ะ ปลูกไว้นะคะนี่ ปลูกไว้นะคะ มันไม่ได้เกิดเองนะคะทุกคน ตรงนี้เนาะ ไม่ได้เอา ลืมค่ะ ลืมเอาอาหารออกมาให้ปลานะคะ ลืมนะ บ่ได้เอาเบ็ดมาซิดเนาะ ซิดมันสระเจ้าของนี่ล่ะ สิไปซิดสระคนอื่นก็คงโดนจับล่ะค่ะ นะคะ แต่เขามาซิดสระเรา เขามาลักซิด เราบ่เห็นค่ะ นี่นะคะ ดูรอบๆนะทุกคนค่ะ แม่ก็อยู่ตรงนู้นนะ อยู่ไกลกันอยู่ค่ะ เก่งค่ะ แม่นางเก่งนะคะ ไปเฮ็ดเป็นเบิดค่ะ เก่งมากนะคุณแม่ แล้วก็เดินกลับนะคะ เดินไปตรงพุ่นค่ะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเฉยๆนะคะทุกคน ก็บ่รู้สิถ่ายหยังนะคะ บ่ได้มีคอนเทนต์หยังดอกค่ะ ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรนะ ก็อันนี้ออกมาจริงๆค่ะ ออกมานาจริงๆ นางทำไม่เป็นนางก็ไม่ได้ทำนะคะ บ่เป็นก็สิบ่เฮ็ดแหน่ติคะ บ่หัดแหน่ติคะ บ่ค่ะ บ่หัดค่ะ เพราะบ่เป็นก็คือบ่เฮ็ดเลยนะคะ เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านซื่อๆค่ะนะคะ มีงานเฮ็ดค่ะ ก็ไปเฮ็ดงานนะคะ ก็บ่เฮ็ดค่ะ อันนี้ก็บ่เฮ็ดนะคะ ถึงจะเป็นลูกชาวนา ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเป็นทุกอย่างนะคะทุกคน ถ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อที่เพิ่นเกี่ยวนะคะ น้องมาค่ะ น้องมาจากปราจีนนะคะ มาเกี่ยวซอยแม่นะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเขานะคะ แต่ไม่ใช่วันหยุดเรา เราก็ไม่ได้ออกมานะคะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวเป็นค่ะ แต่ไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าไม่ใช่วันหยุดนะคะ น้องมาเกี่ยวช่วยแม่ เราก็ทำงานค่ะ เราก็ทำงานของเราอยู่แล้วนะคะ กะเบิ่งค่ะ ก้อนเมฆนะคะ บ่มีเลยค่ะทุกคน มันเป็นแบบเมฆบางๆ นะคะ ท้องฟ้าก็สีฟ้าจริงๆ ค่ะ ไม่ใช่ฟ้าเหลืองนะ ถ้าฟ้าเหลืองอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าฟ้าเหลืองจะอีกกรณีหนึ่งค่ะ อันนี้คือฟ้า ท้องฟ้าสีฟ้าค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน 13 นาทีแล้วนะคะ 13 นาทีแล้วก็ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ